สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่าน รอคอยกันมานานเลยนะคะสำหรับสินค้ารุ่นนี้ออกใหม่แล้วนะคะ ปี 2568 โรงงานของแคลร์นะคะเขาก็มีการผลิตสินค้าลายใหม่ค่ะ เป็นเทียนใส่ถ่านก็ได้นะคะ ใช้ไฟฟ้าก็ได้ค่ะ เป็นรุ่นเทียนพรรษาค่ะ ความสูงอยู่ที่ 51 เซนติเมตรนะคะ สีสวยเลยค่ะ แล้วลวดลายเขาก็เปลี่ยนจากปี 2567 นะคะ จะเป็นลายพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าแบบนี้นะคะ สีเหลืองทองสวยเลยค่ะ ออปชั่นยังเหมือนเดิมเหมือนกับปีที่แล้วนะคะ ต่างกันแค่ลวดลายบนพื้นผิวพลาสติกเท่านั้นเองค่ะ รุ่นแบบเดิมๆทั้งหมดโรงงานเลิกผลิตแล้วนะคะ สมัยก่อนเขาจะทำรุ่นประมาณ 39 เซนกับ 51 เซนนะคะ แล้วก็มีลวดลายที่แตกต่างจากนี้ รุ่นเดิมทั้งหมดไม่มีการผลิตแล้วนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นรุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ความสูงจะเหลือขนาดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือขนาดนี้แหละค่ะ ที่ให้ดูในคลิปนี้ก็คือ 51 เซนติเมตรค่ะ ข้อดีของสินค้านี้นะคะ ก็คือใช้ไฟฟ้าได้ ใช้ถ่านได้ แต่ก็มีจุดที่ไม่เหมือนแคลร์รุ่นอื่นนะคะ ก็คือเทียนแคลร์ทุกรุ่นเนี่ยปกติจะยิงกับรีโมทธูปเทียนกันได้ใช่ไหมคะ แต่รุ่นนี้ไม่รองรับรีโมทนะคะ ฉะนั้นเนี่ยท่านที่ซื้อรุ่นที่ใช้รีโมทกันไปมายิงตัวนี้ก็ไม่ได้นะคะ มันไม่มีเซ็นเซอร์ค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ วิธีทั้งการใช้ไฟฟ้าแบบเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็แบบถ่านค่ะ มีประกันเหมือนเดิมนะคะ ของบริษัทแคลร์จะประกันอยู่ที่ 1 ปีตามเงื่อนไขของบริษัทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะพานบุญรามอินทรา ปากซอย 109 ค่ะ ไลน์ร้านก็คือ @saphanboon109 นะคะ สินค้านี้จะเรียก Grab มารับก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยู่ไกลๆนะคะ ก็ต่างจังหวัดมีบริการ EMS ส่งทั่วไทยนะคะ ราคาสินค้าไม่ได้รวมค่าจัดส่งค่ะ ดูเสียบปลั๊กกันแล้วไม่มีอะไรนะคะ ก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย ส่วนใส่ถ่านใช้ถ่านตามนี้นะคะ 3A จำนวนข้างละ 3 ก้อนค่ะ เท่ากับเราต้องเตรียม 6 ก้อนนะคะ เมื่อใส่ถ่านเสร็จแล้วก็กดปุ่มสีดำได้เลย ก็เรียบร้อยค่ะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ท่านที่ใช้ถ่านเมื่อถ่านหมดอายุแล้ว อย่าลืมดึงออกนะคะ ไม่งั้นมันจะเน่าเยิ้มอยู่ข้างใน ทำให้วงจรลัดแล้วก็เสียได้นะคะ ไฟเสมือนจริงกวัดแกว่งตรงนี้ไม่ใช่ลมพัดนะคะ เหมือนเป็นพลังแม่เหล็กที่มันจะทำให้ไฟสะบัดเสมือนจริงค่ะ วิดีโอนี้ถ่ายกลางวันนะคะ มันจะไม่ได้สว่างมาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่ห้องมืดหน่อยเนี่ย แสงตรงนี้จะสว่างกว่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างสีเนื้อเทียนที่ยังไม่ได้ใส่ถ่านกับสีเนื้อเทียนที่ใส่ถ่านแล้ว จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ www.saphanboon109.com ขอขอบคุณทุกการติดตามและรับชมวันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ